คันแรกในรุ่นของ สองหกห้า ครับ Qualify ครับ
อ่ะอันนี้ครับเป็นการ qualify ในคันแรกของเขาครับ คนขับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เลขหนึ่งจุดห้าครับทีมงานชาญอินเตอร์ ระบบแบบลงตัวเลยทีเดียวล้อหลังจะล้นนิดๆประมาณสักหนึ่งนิ้วครับก็น่าจะโอ้โหครับนี่ครับสไตล์ เอ สามหนึ่ง วัยรุ่นยุคเก้าสิบ ใช่ อ๋อ
ครับ คันนี้จากชานินเตอร์ครับ
ไปแล้วไปแบบชิวๆเกียร์หนึ่งไปแบบว่าธรรมดาธรรมดาครับแต่ต่ำ
มีกินเล็กน้อยขนาดนี้ครับแต่โอ้โหเหมือนมีว่าวเกียร์สามเกียร์สามช้าไปนิดนึงจะเข้าสู่ สี่ร้อย เมตรจบเวลาไปที่ สิบห้าจุดศูนย์แปดสามครับ โอ้ถ้าเป็นแจ็คเก็ตนี่พี่แดกเลยเนี่ย
โอ้ย
เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง
ขาดเส้นหนึ่ง นั่นนะ ต่อได้ป่ะ ต่อต่อมันปักมันขาดโคนเลย
มา นี่ครับอีกหนึ่งคันครับใน qualify คันที่สามทีมงานของทองรักอาลา ไอ้คันนี้สองร้อยห้า สองร้อย ไม่ใช่ของรถเนี่ย ก๊อฟเหรอ ตัวตัวต่อ หล่อหล่อมาก แม่ สวยจริงๆครับ เอ สามหนึ่งตรงนี้ ชอบล้อนะไอ้ดีมชอบล้อนะเฉพาะล้อก็หกเจ็ดหมื่นแล้วนะ ไอ้เหี้ยแพงกว่าแคมรี่กูอีกไอ้สัตว์ล้ออะล้อซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คัน โอ้โห เหนียวใจชิบหายไหวห่วงเลยเว้ยเฮ้ย มาดูเวลาครับ qualify คันแรกใน track B ครับทีมงานของ ไปมา
โอ้ยเผาขาด
ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย เอาขาดครับ ช่วยให้เห็นหน่อย แม่นี่แหละครับแล้วบอกว่าไม่มี แม่ สไตล์แบบดิบๆครับของนักออกมา
โอ้โห วิ่งยืนยืนเลย
โอ้โหหนึ่งแปดความเร็วท้ายสองร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง เย้ท้ายพายุท้าย